ไหว้ พระพุทธเอ่ยพระธรรมพระสงฆ์ รูปยกมือ ไหว้ พระพุทธเอ่ยพระธรรมพระสงฆ์ขอท่านจงช่วยดลเอ่ยมงคล พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาปุปมโหติโรธนาทังอภิปูชยามิ
ได้ไม่หมดอ่ะ
รูปยกมือไหว้ บิดาเอ่
ได้ไม่หมดอ่ะ
ยและมารดา รูปยกมือไหว้บิดาเอ่ย และมารดา ท่านจงมา รับรู้เอ่ยสู่พิธี สาธุสาธุ มาตาปิตาคุณังอหังวันทามิ รูปยกมือ ไหว้ ครูบาเอ่ย และอาจารย์รูปยกมือ ไหว้ ครูบาเอ่ยและอาจารย์ท่านจงมา ช่วยดลเอ่ยเป็น สาธุสาธุ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณังอหังวันทามิ รูปยกมือ ไหว้ เจ้าที่เอ่ย ที่สถิต รูปยกมือ ไหว้เจ้าที่เอ่ ย ที่สถิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ่ยช่วยดลบันดาล สิบนิ้วของอาตมาภาพ ขอน้อม ถวายความเคารพ แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า พระบิดาพระมารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูทิพย์มีตาทิพย์เทวดาในทิศทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้าภูมิคาพีเสื้อวัดตรงวัด พระฤาษีทั้งร้อยแปดตน เทพพยดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้ พิธีการทำขวัญกฐินในครั้งนี้จงสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี เมื่อท่านทำแล้ว จงบันดลบันดาลให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ใจบุญที่มาร่วมงาน กฐินในครั้งนี้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่าน คนเรา เกิดมา แล้วแต่โชคชะตาที่แตกต่างกันไป บางก็จนบางก็มั่งมี บางเป็นเศรษฐี ร้อยล้านเมืองไทย บางอยู่จนแก่ชรา อายุร้อยกว่าท่านก็ยังไม่ตาย ชีวิตเราก็เหมือนใบไม้โยม ไม่ใช่หล่นเฉพาะใบแก่หรอก บางทีใบอ่อนนอน หล่นลงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาแน่เอานอนอะไรกับชีวิตเราไม่ได้ บังเกิดมาจนต้องทนลำบากต้องยอมเหนื่อยยากไม่รู้จะทำอย่างไร อยากจะรวยซื้อหวยลอตเตอรี่แต่ดวงไม่ดีถูกกินมันทำฟ้า
เป็นไง
อยากจะตายหนีไปพ้นตายหนีความจน ที่ไกลแสนไกล ไม่นึกน้อยใจในชาติกำเนิดที่เกิดมา เราเกิดมาพบศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติโชคดีแล้วโยมพยายามสร้างบุญเพิ่มบารมีเข้าไว้เยอะ มานึกอีกทีกลัวไม่ได้เกิดเดี๋ยวนี้เขาคุมกำเนิ ดไม่รู้จะเกิดอย่างไร ยมพบาลเจ้าขา จงเมตตากันบ้างได้ไหม ครูสุรพล นักร้องเสียงดียังหนีไปเมืองผี ที่หนองปลาไหล แม่พุ่มพวง ดวงจันทร์อีกทั้งครูไพวันทั้งยอดลาสลักใจ ญาติโยมน้องพี่เล่งสร้างความดีก่อนตัวจะตาย ก่อนที่เราจะตาย จะฝากอะไรไว้เป็นอนุสรณ์ จะฝากความดีหรือว่าฝากความชั่ว ให้เตรียมตัวกันเสียก่อน ให้ฝากกันเสียเมื่อตอนชีวิตเรายังไม่วางวาย ประนมมือรับพรจากพระนะ วันนี้ไม่พูดมากนะโยมร้องอะไรเยอะๆ จะเริญพร สุนทรพจน์จากมา รถ ขอเรียบเรียงขอฝากแค่เพียงเป็นคำอวยพรขอให้คุณโยมนะทุกทุกท่านจงมารับพรจากลูกรักเสียก่อนเป็นพรนำพา
ขอ ให้ ญาติโยมที่มา ทุกคนนี่จงมีเงินมีทองมากองเต็มท่า ให้มีเงินตรานับเป็นพันพัน ท่านจงมีโชคไปถึงโลกพระจันทร์คอยมีเรือ กำปั่นได้วิ่งไป ไทยเป
รวยแหวนเพชร พระครู ตอนนี้บทประเทศไม่ได้นิมนต์มานั่งกินหมากนะ
เอา ให้พร
เข้าใจผิดหรือเปล่า
ให้พรโยมอ่ะ
ถึงไหนแล้ว
ฮะ
ถึงไหนแล้ว
ให้มีเรือวิ่งไปไทเป
มีเรือกำปั่นวิ่งไปไทเป รวยแหวนเพชร
เป็นไง
สักเจ็ดร้อยกะลัด
รวยล้ำเหลือแล้วเกิน
ทำไมก็ให้โยมรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
โอ้รวยเวอร์เหลือเกินนะ อ่าเดี๋ยว
เจ็ดร้อยกะลัดให้มีสมบัตินะจนท่วมพมเม หรือจะหากิน แม่ผมนี่มันเสียงดีเนาะ
ฮะ
ผมนี่มันเสียงดีนะ
ใครละใครชมเรา
ปลื้มใจในเสียงตัวเองเหมือนกันนะ
โอ้
คนอะไรไม่เกิดมาเสียงดีขนาดนี้ไม่รู้
ตายดูนั่น
นี่ถ้าใครเป็นพ่อเป็นแม่ดีใจตายเลย
ดีใจจนตายเนาะ
เออ
โอ้พ่อแม่ดีใจตายเลยเนี่ย
ใช่ ก็ตะบินดีใจตายไปคนแล้วอ่ะ
โอ้ดีใจตายไปแล้ว
ยังเหลือแต่ยายหวินไง
ดีใจยัง
ดีใจแล้วแต่ยังไม่ตาย
โอ้แม่น่ากลัวเหลือเกิน
เออ
เออไม่ถ้าโยมชมผมจะเชื่อแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าโยมชมว่าเสียงดีผมเชื่อเลยเนี่ย
โยมก็ไม่กล้าลุกมาชมลำบากนะ
โอ้จะมาลุกวุ่นวายจะมาส่งเสียงดังแล้วมันหนาแล้ว
ไม่เอา
เพียงแต่ควักเอาสตางค์มาให้พระก็รู้
โอ้โหไม่ทันอะไรเลยจะเอาสตังค์โยมเนี่ย
เอ้ามาร่วมทำบุญใหญ่กันไงล่ะเออนี่นี่นี่อย่างนั้น
เออจะไปร่วมกัน ไม่ต้องยกมือบอกไม่ต้องออกเสียงดัง
ครับ
เพียงแต่ควักเอาสตังค์มาใส่ในย่ามก็เข้าใจ
อ๋อนั่นสิ
เออเดี๋ยวโยมก็มาชมเองไง
อ๋อเดี๋ยวมาชมเองนะ
ครับ
ครับครับครับ
เอาต่อหน่อย
อ้าว
เออ
เลยโอ้อ่ะ อืมอืมอืม อันนี้
ถึงไหนแล้วไปผมลืมแล้วเนี่ย
ลูกคอถึงต้องลูกคอเนี่ย
ถึงไหนแล้วเรือ เมื่อกี้มันน้ำ
ฮะในเจ็ดร้อยกะลัดนะ
รวยแหวนเพชรสักเจ็ดร้อยกะลัด
แน่
ให้มีสมบัตินะจนท่วมบอมเบ หรือจะหากิน ในหินในทะเลก็ให้ไม่เหลือตั้งเก เหลือไม่เรือยน
หรือจะ หากินในทางทำไร และไถนา ให้ได้ข้าวปลา ไว้เหลือขายรวยเบาค่าทางมา วัวควายให้เป็นเจ้านายขึ้นชื่อลือชา
อายุยืนยง อายุยืนยง คงได้ร้อยอย่าลูกคอย เสียจนแก่เฒ่า วันนาของพุทธนะประดุจแสงดาวสุขะจงคลาวอย่าได้รำเค็
กุศ
ญ
ลวันนี้เจ้าภาพและญาติโยมทุกคนได้มากระทำขอจงได้ติดตาม ให้ทันตาเห็นให้โยมจงปลอดรอดความลำเค็ญความทุกข์อย่าเข็นอย่าเบียดเบี
ความทุกข์อย่าได้ความใครอย่ากล่องความทุกข์เศร้าหมองจงปลดกระเสียนความทุกข์ใหญ่น้อยสักร้อยเร่มเปลี่ยนขอจงหมุนเวียน ผ่านเลยไป ได้อิทธินาง ราโอบาทนาทิตัง โยมสมดังประดังที่ผาธนาสิ้นทุกข์สุขได้ห่างไกล โรคา
เมื่อสิ้นชีวา ขอให้ไปอยู่ บนเมือง วิมาน เอ่ย
สาธุสาธุสาธุ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้รวยทุกคนนะโยมนะ ใครที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
ขอให้ความรวย ท่วมเนื้อท่วมตัวจะเดินไปทางไหนก็รวย
โอ้
ไปเหนือมาใต้ก็ขอให้รวยอยู่อย่างนั้น
อืม มันน่ากลัวให้ความรวยเลยเนาะ
รวยให้เหมือนน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว
เป็นไงเป็นไง
รวยไม่ลด
อ๋อ
รวยไม่เลิก
นั่นสิ
รวยให้รวยแบบรวยเรื้อรัง
อ๋อรวยล้นเลยนะ
ครับ
อืมดีดี
ดีใจ
ครับ
โยมไม่มีงานทำกันหรือไงก็ไม่
อ้าวไม่ได้พูดจานะอุตส่าห์มาตั้งไกล
มากันเยอะแยะหมด
มาเยอะสิ
ก็ ขอโทษกันนะไม่ได้ด่าหรอกโยม
เป็นยังไงเล่า
พวกที่มานี่ตะกะบุญทั้งนั้น
<laughs> อากาศสิ
อย่าเคืองนะ
ฮะ
แต่พระบอกว่าโยมตะกะบุญในยิ้มเถอะ
ยิ้ม
ถ้าไปตะกะอย่างอื่นนะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อื ม
ทีนี้ถ้าเราตะกะบุญนะชื่นใจ
ชื่นใจแท้
เห็นไหมเนี่ยเหมือนคำโบราณเขาบอกว่าถ้าวัดไกลเราไปถึงแต่ถ้าเราไกลวัดเราไปไม่ถึงหรอก
อ๋อนั่นนะ
โยมพี่จากโคราชก็มาโยมพี่จากโรงพยาบาลกรุงเทพก็มาโรงพยาบาลจุฬาก็มา
โอ้จากโคราช โอ้นั่นสินั่นสิ
โยมจากชัยนาทก็มา
โอ้จากสุพรรณก็มี
โยมจากขอนแก่นก็มาจากนครราชสีมาก็มา
โอ้ โอ้โหมาไกลอะสิ
มากันทั่วเลยจังหวัดพิจิตรเราก็มา
มาตั้ง อ๋อ
กำแพงเพชรก็มาโอ้ยเยอะแยะไปหมด
อ่ะ นั่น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 
วันนี้รวมบุญกัน
เออ
มาร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อหมูที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ความเคารพและให้ความศรัทธา
อ๋อ สาธุสาธุ
วันนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพด้วยความนับถือเป็นอย่างยิ่งนี่ที่เดินมานี่แฟนเก่าเจ้าประจำนี่จังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้แฟนใครเล่า
ไปเทศกันอยู่บ่อยๆแต่ไปเทศแถวสุพรรณบุรีนิยมจะชอบไปฟังกันอยู่บ่อยๆและโดยเฉพาะเวลาไปฟังไม่ไปฟังเฉยๆนะ
เป็นไง ครับครับ เอาทำไมเล่า
เอากระตังไปให้พระอีก
เอ๊ะทำไมวุ่นวายจังโยมน่ะ
เออชื่นใจ
เอาสตังค์มาให้เลยนะวุ่นวายนะ
ครับ
รำคาญไหมน่ะ
อย่างนี้แหละโยม